ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์เจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับ โดยคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราก็จะไปลงเขาวงกตใต้ดินซีซั่นใหม่กันอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ อ่ะ นี่เลยกับเขาวงกตใต้ดินซีซั่นหกนะโดยซีซั่นนี้เนี่ยก็จะมีอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะอ่ารูปแบบการเล่นแบบใหม่นะครับ โดย ปกติเนี่ย เขาวงกตเนี่ยก็จะมีแค่ การจัดปาร์ตี้แบบสุ่ม แล้วก็มี passive นะฮะตามที่ทุกคนรู้ แต่รอบนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มระบบใหม่เป็นหินพิทักษ์เขาวงกตนะครับ โดยหินพิทักษ์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม สีหรือก็คืออ หินพลังโจมตีป้องกันแล้วก็พลังชีวิตนั่นเองนะครับ โดยเลเวลตันเนี่ยคือ เก้าสิบ นะครับผม แต่ว่า ตั้งแต่ อัปเดตเกมมาแล้วผมได้ไปลองเล่นเนี่ยคือ ตอนนี้เลเวลที่ผมได้สูงสุดเนี่ยคือเลเวลสามเป็นหินพลังชีวิตนะครับ โดยการได้มาเนี่ยก็คือจะต้องไปซื้อในร้านค้านะครับ โดยหินพลังชีวิตเนี่ยก็จะได้ที่ชั้นแรกเลย ส่วน หินพลังโจมตีเนี่ยก็จะได้ที่ชั้นสอง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยชั้นสามก็จะได้เป็นหินป้องกันนะครับ โดยหินแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือทุกเลเวลเนี่ยคือ ยี่สิบ ใช้ใช้ค่าใช้ค่า cost เนี่ยยี่สิบ เท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม อ่าแล้วทีนี้ระบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดอ่าเราซื้อมาแล้วเนี่ย ต่อให้เราแพ้แล้วรีใหม่เนี่ยก็คือหินเราเนี่ยก็ยังจะเลเวลเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็คือรีแล้วไม่หายนั่นเองนะฮะ ก็แพ้ที่หินเลเวลไหนก็หินก็จะอยู่เลเวลนั้นนะตอนเริ่มมานะ การเพิ่มระบบนี้เข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันทำให้เขาวงกตใต้ดินเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยง่ายมากนะ น่าจะเป็นซีซั่นที่ง่ายที่สุดตั้งแต่เปิดเขาใต้ดินมาแล้วนะผมว่า อ่ะทีนี้ เรามาในส่วนของ passive ของซีซั่นหกกันดีกว่าครับ อ่ะในส่วนของ passive ซีซั่นหกเนี่ยก็จะมีอ่าเพิ่ม damage critical นะก็คือจะเพิ่ม damage critical ของพวกพ้องเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน skill ที่ตนเองใช้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ห้า ครั้งนะครับหรือก็คือสูงสุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ต่อเนื่องนะก็ เอฟเฟกต์เนี่ยคือเมื่อตนเองใช้ skill ต่อเนื่อง ในหนึ่ง turn เนี่ยจะเพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ reset ทุกครั้งที่จบ turn ก็คือถ้าเกิดเราใช้เนี่ย การ์ดเนี่ยสามครั้งการ์ดของตัวเดิมเนี่ยสามใบใช่ไหมฮะเอฟเฟกต์นี้ก็จะทำงานหรือสองใบเนี่ยก็จะทำงานนะถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะฮะ แต่ว่าต้องใช้ภายใน turn turn หนึ่ง turn นะก็คือ เราจะใช้การ์ดหนึ่งใบแล้วก็ turn หน้าเราใช้อีกใบอันนี้คือไม่นับนะครับก็คือต้องใช้ภายใน turn เดียวกัน อ่า ต่อมาเป็นเพิ่ม damage ที่สร้างนะฮะ ก็คือเมื่ออัศวินพวกพ้องเนี่ยใช้ skill ถอน effect buff ของศัตรูเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ เพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแก่พวกพ้องจำกัดหนึ่งครั้งนะครับ อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้อ่าทีนี้เรามาถึงการจัดปาร์ตี้กันเลยนะครับ อ่าปาร์ตี้ของซีซั่นนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะโดยตัวที่ผมไม่มีเนี่ย ผมคิดว่าเดลี่เนี่ยน่าจะได้ทุกคนเพราะว่าตัวเดลี่ฟ้าเนี่ยผมไม่มีนะฮะนอกนั้นผมมีหมด นะส่วนใครที่ไม่มีตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์อ่าไว้ข้างใต้ได้เลยนะฮะ อ่าทีนี้ชั้นแรกเนี่ยตัวที่ดีที่สุด อ่าที่ควรจะเลือกเนี่ยมีประมาณสองตัวนะฮะที่ผมเลือกมา ก็คืออ่า ผมลืมชื่อมันชื่ออะไรนะอ่ากาลานแดงกับ อ่ามาโทน่าแดงนะครับก็เป็นสองตัวนี้ก็จะดี ฮะ โดยอ่าบอสของชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อืมเป็นจันโดล่าสีเขียวนะฮะ อ่าทีนี้เนี่ย ผมก็จะเลือกเป็นมาโทน่ามานะเข้าทีมเป็นตัวแรก อ่าซีซั่นนี้เนี่ยการเดินเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะฮะทางเดินมันน้อย โดยหลังจากเริ่มมาเนี่ยผมก็จะเดินหลังจากเราอ่าผ่านด่านแรกเนี่ยผมก็จะไปซ้ายนะฮะคือซ้ายตลอดเลยนะฮะคือออกซ้ายอย่างเดียวนะฮะเพื่อที่เราจะมา อ่าร้านค้าตรงนี้เพื่อซื้อหินนะฮะหินพลังชีวิตนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะตัดเฉพาะช่วงที่สำคัญสำคัญมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมอ่าส่วนไหนที่ ส่วนที่มันเป็นช่วงต่อสู้เนี่ยถ้าไม่ได้สู้กับบอสเนี่ยผมก็จะตัดทิ้งนะครับโอเคถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่ะทีนี้มาถึงการเลือกตัวละครตัวที่สองกันนะครับรอบนี้นี่คือ เรียกว่าสุ่มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ อืม เอาจริงๆเนี่ยมาโทล่าเนี่ยเป็นตัว taunt นะฮะเป็นตัวป้องกัน ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาตามหาตัวอ่าเขาเรียกว่าตัว damage นะครับเพราะว่า ตัวจันโดล่าเนี่ยตัวบอสชั้นแรกเนี่ยคือมันไม่ได้ตีแรงอะไรมากครับแต่ว่า อ่ามันเด้งเลือดมันเด้งเลือดเยอะนั่นเองนะถ้าเกิดเรามีแต่ตัวถึกไปเนี่ยคือเราไม่สามารถปิดจันโดล่าได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้อ่าหาตัว damage สักตัวหนึ่งนะฮะติดทีมไว้มันไม่มีตัวไหนดีเลยอ่ะโอ้โห ผมผมจะเลือกเป็นอ่าเดลี่เขียวมาแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนเอาข้างหน้าแล้วกันนะ อ่าทีนี้ มาถึงเลือก passive ตัวแรกนะครับ ก็ โนดูท่ารอบนี้นี่ผมจะได้อะไรไม่ค่อยดีเลยน่าจะดีสุดน่าจะเป็นอ่าเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิดว่า คือใครไม่ได้อะไรดีเนี่ยก็เลือกป้องกันไว้ก็ได้ครับป้องกันก็โอเคเหมือนกันนะ อืม อ่า ทีนี้เราก็ถ้าเราเดินมาซ้ายสุดตลอดเนี่ย เราจะได้ passive ใหม่เนี่ยประมาณสอง passive นะฮะ อ่า ทีนี้เนี่ยเพิ่มพลังชีวิตของอัศวินพละกำลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ผมว่าอันนี้น่าจะดีสุดแล้วเพิ่มพลังชีวิต เพราะว่าอันบนเนี่ยมันเราไม่ได้เราน่าจะไม่ได้ใช้นะฮะ อ่า สีเขียว อ่า ทีนี้เรา อ่า ทีนี้เราก็มาถึงกับตัวละครตัวที่สามของเราแล้วนะฮะ อืม ช่วงนี้นี่ไม่ค่อยมีอะไรดีเลยเอาจริงแล้ว อ่า ความภาคภูมิของฉัน ถ้างั้นเราจะเลือกเป็นเดียเน่แดงมาแล้วกันนะ คิดว่า น่า น่าจะโอเคนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรดีอีกแล้ว แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากรีเก็บ อ่า แต้มไว้ซื้อของในร้านค้าแล้วกัน ถ้างั้นเราก็จะเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้นี่คือสีแดงเราเนี่ยคือเลือดเยอะมาก นะ เพิ่มเลือดสีแดงเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว อ่า ต่อมาเป็นตัวละครตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวที่สี่ ก็ยังคงไม่มีตัวไหนดีเหมือนเดิม งั้นเราเลือก อ่า เป็นตัว ดัตช์แชมเปี้ยน มาแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่า passive เนี่ยก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะเพิ่ม stat ให้พวกพ้องที่มีการ์ดสองใบเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ จากสะ อ่า จากทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าตัวนี้ดีสุดละ นะ ทีนี้เราก็มาถึงร้านค้าแล้วนะฮะ ระวัง อ่า โอเค แต่ ทำไมหินมันแบบ มันสุ่มอะ ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากหินเลเวลสามแล้วเนี่ยมันจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ แต่ก็โอเค ถ้าเจอเราก็ซื้อมาแล้วกันนะครับ โอเค เลเวลสาม ได้เพิ่มเป็น damage critical โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวละครดีกว่า ก็คงจะยังไม่มีตัวอะไรดีเหมือนเดิมนะฮะ อือฮึ อืม ไม่มี passive ด้วย ในกรณีนี้เนี่ย ให้เราเลือกเป็น เอ่อ หินหนึ่งอัน แล้วก็เป็นอะไรก็ได้ครับ ระหว่างเพิ่มเลเวลกับ อ่า เพิ่มดาวนะ แต่ผมจะเลือกเป็นเพิ่มดาวแล้วกัน โอเค โอเค แต้มเหลือด้วย เรา เราใช้ไปเลยแล้วกันไหนๆแต้มมันก็เหลือแล้วเพราะว่า อ่าไม่น่าได้ใช้มั้งฮะ ร้านค้าไม่น่ามาเร็วๆนี้ถ้าผมจำไม่ผิดโอเค ขออย่างเดียวอย่าแพ้แล้วกันเพราะไม่งั้นต้องไปเริ่มใหม่ ทีนี้เราก็มาถึงกับบอสชั้นแรกนะก็จะเป็นจันโดล่า tier สองนะฮะสีเขียว โดยจันโดล่าเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยฮะคือตัวจันโดล่าเนี่ยไม่ได้ตีแรงมากนะครับ แล้วก็อ่า passive เนี่ยก็คือทุกครั้งที่เริ่ม turn เนี่ยหากพลังชีวิตของตนเองเนี่ยมากกว่าหกสิบเนี่ยจะมอบทรหดให้ตนเองนะครับ แล้วก็อันที่ยุ่งยากยุ่งยากเนี่ยน่าจะเป็นเมื่อจบ turn เนี่ยจะเมื่อจบ turn ตนเองเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเองเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดนะฮะต่อเกรดถ้าไม่ตายหนึ่งจุดก็คือถ้าเกิดมีห้าจุดนี่คือแบบ ลดไปสามเนี่ยก็เพิ่มสี่ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน โอเคไม่มีอะไรมากนะของจันโดล่าเราก็ตีตีไปแล้วก็ถ้าเกิดได้ตัวลดเกรด ulti มาด้วยก็ถือว่าดีนะเราก็ลดลดเกรด ulti เข้าไปนะ โอเค แต่ของผมเนี่ยคือมันตีแรงเพราะว่าผมมีหินอ่า หินโทสะเลเวลสามแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่มีหินโทสะหรือมีเลเวลน้อยกว่าผมเนี่ยก็ อ่าก็น่าจะผ่านได้เหมือนกันนะแต่ damage มันอาจจะอ่าไม่ได้เข้าเยอะเท่ากับอ่า damage ที่ผมทำได้นะครับผม โอเคตีมา โอ้ เพิ่มเยอะจังอะเพื่อน โอเค ทีนี้เราก็จะยังลดเกรดเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถอน ถอนไปเลยแล้วกันถอนทรหดแล้วก็ลดเกรด แล้วก็ตั้งท่ามาโอเค ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนที่เอ่อเราชนะบอสเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาด้วย อ่ะทีนี้เราก็ชนะบอสจันโดล่ามาได้แล้วนะแล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ย อ่าดูเหมือนว่าชนะเนี่ยหลังจากเราชนะบอสได้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มไอ้นี่มาให้เลยนะฮะแต้มเขาวงกตนะครับ ก็คือเราไม่ต้องอ่าไปลงเขาวงกตชั้นในเพื่อเก็บอ่า แต้มเขาวงกตเพื่อไปแลกของแล้วนะฮะตอนนี้คือสามารถเก็บได้จากบอสตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็สามเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บแต้มเนี่ยของซีซั่นนี้เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะฮะ อ่าทีนี้เริ่มมาเนี่ยเราก็มาชั้นสองกันเลยนะครับ โดยชั้นสองเนี่ยผมก็จะไปอ่า เริ่มมาเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวละครเสียชีวิตเนี่ยเราก็เลือกไอ้นี่เลยก็ได้ อ่าอันติแล้วก็ ลงกลางนะอันนี้คือเข้าตรงกลางหมดเลยนะฮะ ก็คือจะเลือกไปทางตรงกลางซะส่วนใหญ่เพื่อไปให้ถึงอ่าร้านค้า อันอันสุดท้ายนะครับผม อ่า ชั้นนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เราจะตัด อ่า ส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะฮะ เหลือแต่ส่วนที่แบบผมเลือก buff อะไร อ่า เลือกตัวอะไร แล้วก็ อ่า ห้องบอสเฉยๆนะครับ อ่า อ่า ทีนี้เราก็มาถึง buff กันแล้วนะ รอบนี้ก็ยังคงไม่ได้ buff อะไรดีๆเหมือนเดิมนะ อ่า เพิ่มความสามารถ งั้นเรา อันนี้น่าจะดีสุดแล้วนะ เพิ่ม stat พื้นฐานเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า ต่อมาเป็นตัวละคร โดยบอสของชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็น อ่า คิวแสกฟ้านะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตีแรง อืม ตัวละครตอนนี้นี่คือไม่มีตัวไหนดีเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนเดิม แต่ว่าเราเน้นเลือดเรา ผมคิดว่าสองตัวนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะได้นะ ผมจะเอาอลิซาเบธมาแทน อ่า เดลิลี่แล้วกัน แล้วก็ย้ายเมเลโอดัสมาไว้ข้างหน้า อ่า ทีนี้เราก็มาเช็คร้านค้ากันก่อนดีกว่านะ ว่ามีอะไรน่าสนใจ โอ้ เลเวลสี่ โอ้ รู้งี้ผมไม่น่าใช้กับตรงนู้นหมดเลย นะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร นะ ก็ซื้อหินเลเวลสี่มา แล้วก็หมดแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็ไปซ้ายเลยแล้วกันนะ คิดว่าเรา เราก็จะไปจบตรงที่ passive นะ เราก็จะมีให้เลือกระหว่างเลือกตัวกับเลือก ulti นะ คิดว่าถ้าตัวไม่ดีก็คงจะเลือก ulti แล้วก็ไปร้านค้าดีกว่านะ อ่า ทีนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับว่าเราจะเลือกตัวหรือเราจะเลือกเวลนะฮะ อ่า ก่อนอื่นเรามาเช็คตัวละครกัน โอเคก็ดีนะฮะ คิดว่า แต่ผมว่าตอนทีมที่ใช้อยู่ตอนนี้มันก็โอเคแล้วนะฮะ ก็จะไม่เปลี่ยนแล้วกัน เราจะไปเพิ่มเวลแทน นะฮะ สำหรับใครที่ เอ่อ คิดว่าทีมยังไม่ดีก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ไม่เหมือนกันนะ passive รอบนี้นี่ เอ่อ มีดีอยู่อันเดียวนะฮะ คิดว่าอันนี้น่าจะดีสุดนะฮะ เพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเกรดลูกแก้วเนี่ย หนึ่งจุดนะฮะ อ่า ทีนี้ก็ถึงเวลาเลือกนะ ว่าเราจะมีตัวละครดีๆให้ใช้ไหม ก็ อืม ผมคิดว่าทีมที่ใช้อยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้วอ่ะ ก็น่าจะไม่เลือกแล้วกัน ผมไปเลือก ulti อ่า เพิ่มเลเวล ulti แล้วกัน นะรอบนี้ อ่า ulti เราก็เลเวลสี่แล้ว หวังว่า ไม่คิดว่าจะเจอ เนี่ยดูตัวละครก่อน ก็คงเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีตัวไหนดี อ่า passive ล่ะ passive อืม passive อันนี้ดีนะฮะ แต่ว่าเรา เราเลือกหินก่อนแล้วกัน ถ้าเหลือเราก็เลือก passive โอเค อ่า ไม่พอจริงด้วย ถ้าไม่พองั้นรอบนี้เราเลือกเป็น อ่า ดาวแล้วกันนะฮะ รอบหน้า รอบหน้าเดี๋ยวเราเจอหินแน่นอนเนี่ย เลือกของใช้ ใช้ตังค์หมดเนี่ย อ่า เราก็มาถึงกับบอสห้องที่สองกันแล้วนะ ก็เป็น อ่า คิวแซกฟ้านะ ตัวของ คิวแซก เนี่ย อ่า น่าจะเป็นบอสที่ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่าตีแรงนะ โดย อ่า passive เนี่ย ก็คือถ้าเกิด คิวแซก เนี่ย อ่า มีเกจลูกแก้ว ulti เต็มเนี่ย ก็คือจะลดความสามารถได้ป้องกันของตัวเองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ เป็น buff เทาถอนไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ย น่าจะทำให้ อ่า หลายๆคนผ่านง่ายขึ้นนะฮะ ผมคิดว่าก็ไม่มีอะไรยาก เราก็ อ่า เราจะตั้งทอนดีไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจเลย ตั้งทอนแล้วกัน อ่า แล้วก็ เอาเดียเน่ลดป้องกันไป แล้วก็ เอา เดียเน่แหละตีไป ก็เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัดช่วง อ่า ตัดไปช่วงที่เราชนะเลยแล้วกันนะฮะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ จะได้ไปอธิบาย อ่า ชั้นต่อไปนะฮะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ผมลืมคือตัว คิวแซก เนี่ยจะมีตีแล้วลบการ์ดด้วยนะฮะ ยังไงก็ทำใจไว้หน่อยนะฮะ การ์ดที่การ์ดดีๆเนี่ยอาจจะ โดน คิวแซก ตีแล้วก็ลบทิ้งหายไปเลยก็ได้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาถึงชั้นสามแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี่คือโดน คิวแซก นะฮะ เล่นไปตัวหนึ่งนะฮะ มาโทน่าเราก็จะชุบชีวิตมาโทน่าขึ้นมาแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่ามาโทน่าเนี่ยก็เป็นตัว key สำคัญในการผ่านชั้นสามนี้นะฮะ ในส่วนของชั้นสามเนี่ยก็จะเดินแบบชั้นสองเลยนะฮะ ก็ช่วงแรกก็จะเน้นตรงกลางนะฮะ หลังจากเลย ช่วงนี้ไปเนี่ยเราก็จะเน้นไปทางไปทางซ้ายนะฮะ โอเค อืม อันนี้ก็เลือกยากเหมือนกันนะ บัฟอันนี้ เพราะว่า แต่ว่าเรามารอบนี้เราเรายังขาดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นพลังชีวิตเผ่ายักษ์เพิ่ม เจ็ดสิบห้า แล้วกันนะฮะ อ่า ดูซิว่าเราจะได้ตัวคีย์หลักตัวที่สองของเรา ไม่ อ่า ถ้าเขาไม่มาเราเราจะรีดีไหมอะ เรามีแต้มอยู่เท่าไหร่ห้าสิบ อืม เราเอา อ่าเฟย่ามาใช้แทนดัตก่อนแล้วกันนะผมคิดว่า นะ damage น่าจะแรงกว่า อ่าดู เลเวลสี่ ขอดูก่อน อืมตรงนี้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะอ่า passive ล่ะ อ่าเพิ่มพลังชีวิตของอัศวินเผ่ายักษ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะครับก็ดี นางฟ้านี่ไม่น่าได้เล่นอ่าเราเลือกเป็นหินก่อนแล้วกันนะ โอ เคไม่พอค่า passive อีกแล้ว เราออกเลยแล้วกันนะ ก็หวังว่าเราจะได้ตัว key อีกตัวหนึ่งนะฮะของเผ่ายักษ์ อ่าทีนี้ก็ยังไม่มานะฮะเราจะลอง เรามีอยู่ห้าสิบห้าใช่ไหม ขอเช็คก่อนทางไป เราเราลองรีเล่นๆสักรอบแล้วกันมา หวังว่าจะมานะ โอเคการรีไม่ได้ช่วยอะไรนะเพราะว่าสกาดีก็ยังคงไม่มาทั้ง เราไม่ข้ามสิเราไม่ข้าม เราเลือกเป็นเพิ่มอ่าเกรดถ้าไม่ตายแล้วกัน อ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ไหมสกะ อ่า ยี่สิบห้าใช่ไหม เราเรามาลองรีกันเด้อ ขอละสกาดี้ เอ้ยโอเคได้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  เราก็จะเลือกเป็นสกาดี้มานะฮะ โอเคตอนนี้ทีมของเราพร้อมแล้ว เลเวลน้อยด้วย ดาวม่วงก็น้อย อ่ะก็มาเจอกับบอสตัวสุดท้ายนะฮะทรราชผู้ ผู้อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันราชาปีศาจนะ ตอนเจอมันครั้งแรกเนี่ยคือตกใจนะฮะ แบบโอ้โหเอาตัวอย่างนี้มาเจอเลยเหรอ แต่พอจับทริคได้เนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับอ่าตัวนี้เนี่ย อ๋อก็คือถ้าเกิดเราตีตัวเราใช้ตัวเดิมตีซ้ำเนี่ยเราก็จะได้ เขาเรียกอะไรนะ อ่าเผาไหม้ใช่ไหมอ่าโอเคสกาดีชอบ นะ เฟสนี้นี่ไม่ยากเลยนะฮะก็แค่ถอน buff พอเราถอน buff ไปแล้วเนี่ยคือตัวราชาปีศาจเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ถึกไม่ได้ตีแรงอะไรมากนะ key หลักเนี่ยคือเราต้องมีตัวอ่าถอนตั้งท่าเอ้ยไม่ใช่ถอนตั้งท่าถอน buff นะฮะ อ่าแค่นี้เราก็จะโดนตีเบาลงนะฮะ อ่า
あとごびょうも持つまいて。
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราชนะแล้วเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาด้วย
わらわに逆らうつもりですか？
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเขาวงกตซีซั่นหกซีซั่นใหม่นี้ ก็ไม่ยากนะ คิดว่าถ้าเกิดเล่นเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็พยายามเก็บแต้มซื้อซื้อหิน ซื้อหินเรื่อยๆเนี่ย เลเวลยิ่งสูงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะผ่านง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใจกลางเขาวงกตแล้วนะ ก็แค่ตีบอสสามชั้นนี้เราก็ได้ประมาณ เกือบ สองพัน นะฮะ เอาไว้แลกของ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ